สวัสดีครับจับจุดเทรดวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอ ว่าผมเทรดอย่างไรพอดีมีคนมาถามว่าวิธีการที่ผมใช้เทรดในการเทรดอย่างไรผมศึกษามาอย่างไรนะครับ ผมก็จะเทรดชาร์ตเปล่าเป็นหลักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะดู order book ประกอบนะครับดังนั้นคุณเห็นว่า tool ที่ผมใช้นะผมก็มีแค่นี้เอง ดังนั้น ผมก็จะเทรดชาร์ตเปล่านี่คือ order book อย่างเช่นทองใช่ป่ะอย่างเช่นทองแล้วตัวอย่างอย่างทองเนี่ยผมเทรดไงอันดับแรก ผมก็จะเทรดหนึ่งผมชาร์ตเปล่าชาร์ตเปล่าก็จะเป็น วิธีการเขาเรียกว่า Smart Money Concept Trading ใช่ป่ะ อย่างเช่น Supply Demand หรือ Order Block พวกนี้ ที่ผมศึกษามาแล้วก็ Price Action ได้ป่ะแล้วก็กับแท่งเทียนใช่ป่ะดังนั้นผมก็จะใช้ตัวนี้ประกอบอย่างเช่นผมก็จะดู Order Book ประกอบอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างทองปัจจุบันเห็นไหมคุณอย่างทองปัจจุบันนะ อย่างทองปัจจุบันเนี่ยผมยกอย่างผมก็จะดูเรื่อง liquidity อย่างเช่นอย่างนี้ liquidity ผมยกอย่างเมื่อวานนี้ป่ะคุณดูอย่างเมื่อวานเนี่ย คุณดูอย่างไม่อย่างนี้คือ liquidity ป่ะ liquidity ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าขาใหญ่เขาเทรดยังไงเราเข้าใจเรื่อง ศึกษาเรื่อง liquidity เรื่อง order ใช่ป่ะอย่างเช่นมี market order pending order อะไรป่ะอย่างพวกนี้ stop order ใช่ป่ะแล้วก็ผมก็จะมาศึกษา POI POI หมายความว่าจุดที่เราควรโฟกัสอย่างเช่นถ้า ICT เขาก็เรียกว่า PD array ใช่ป่ะ อย่างเช่นนี่คือ order block ลงมาแต่พอขึ้นมาตัวนี้ก็กลายเป็น breaker ใช่ป่ะ breaker ตัวนี้ก็ fair value gap ตัวนี้ถ้าเป็นภาษา demand supply ก็นี้ supply หลังจากที่ราคา engulf ตัวนี้ก็ supply กลายเป็น demand ใช่ป่ะอันนั้นคือแล้วแต่วิธีการที่อธิบายตลาดคือปกติเนี่ยตลาดมันก็อย่างนี้แหละถ้าเราเข้าใจเรื่องออเดอร์นั้นแล้วแต่วิธีการที่เราจะมองตลาดมองในด้าน ทฤษฎีนี้มองในด้านทฤษฎีเว็บมองในด้านทฤษฎี demand supply หรือมองในด้านทฤษฎี smart money concept อย่าง ICT ที่นิยมกันอยู่ใช่ป่ะแล้วแต่ ผมก็จะดูแล้วก็ผมก็จะดูเรื่องของ ผมก็จะใช้ตัวกรองประกอบอย่างเช่นผมก็จะใช้ Q zone หรือ Market Session ประกอบในการเข้าเทรดใช่ป่ะอย่างเช่นเวลาเราเห็นตัวนี้เวลาเราเห็นตัวนี้เวลาสมมติว่าผมเห็นตัวนี้ผมเห็นตัวนี้สมมติว่าผมเห็นตัวนี้นะ ผมเห็นตัวนี้ผม mark อย่างนี้ผม mark อย่างนี้สมมุติว่า ผมเห็น liquidity ตรงนี้ผมเห็น liquidity ตรงนี้ผมก็จะดู เนี่ย ผมก็จะดูอย่างนี้ประกอบใช่ป่ะผมก็จะดู ประกอบ ผมก็จะดูประกอบอย่างนี้ผมก็จะดูประกอบอย่างนี้ใช่ป่ะผมก็จะดูประกอบอย่างนี้ ตัวนี้คือ Market Session ผมเปิดขึ้นมา ตัวนี้ก็นี่คือ ช่วงเช้า เอเชียใช่ป่ะเอเชีย ตอนนี้คือ ลอนดอนนี่นิวยอร์กคุณเห็นไหม ตอนนี้คือจุดที่ผม ตีเมื่อกี้นี่ราคา take liquidity เห็นป่ะดังนั้นถ้าราคา take liquidity เราก็จะมีเป้าหมายที่มันวิ่งไปตัวนี้คือนี่คือ liquidity ที่ เขาจะใช้ประโยชน์ใช่ป่ะดังนั้น concept ตัวนี้เราต้องหนึ่งเราต้องเข้าใจเรื่อง liquidity สอง คำว่า engineer liquidity และสามใช่ป่ะคือผมเข้าใจ concept ตัวนี้แล้วผมก็จะใช้ order book ประกอบนี่คือวิธีการที่ผมศึกษาและผมแนะนำให้คนที่มาศึกษาผมไปว่าเอ้ยคุณดูอย่างนี้แล้วก็เอียงหนึ่งวิธีการเราเทรดด้วยตัวเนี้ย เทรดด้วยตัวนี้ประกอบเราสามารถหา เขาเรียกว่าหา liquidity หรือหาแนวรับแนวต้านหรือ POI ได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างจะแม่น คืออย่างเช่นตัวนี้คุณเห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้คุณอย่างเช่นตัวนี้เราเห็นว่า ถ้าราคาดันขึ้นมาเนี่ยมันเห็นว่าคนติดลบเยอะ คนติดลบเยอะคุณเห็นไหมคนติดลบเยอะเราดูอย่างเงี้ย ราคาจะไปถึงไหนราคาจะไปถึงไหนใช่ปะเราถามเรา ราคาจะไปถึงไหนเราก็ดูอย่างเช่นตัวนี้มันมีตัวต้านตัวไหนเราก็ผมก็จะดูอย่างนี้แล้วผมก็จะดู price action ประกอบใช่ปะดังนั้น concept เราจะเห็นว่าหนึ่งเราจะศึกษาเรื่อง order book เราจะศึกษาเรื่อง order ประเภท order แล้วก็เรื่อง liquidity แล้วก็ trader มีผลต่อ liquidity ยังไง อย่างเช่นรายย่อยใช่ปะอย่างเช่นรายย่อยอย่างเงี้ยเวลาเราขายใหญ่เขาจะโฟกัสรายย่อยแบบอย่างเงี้ยมีใครเทรดบ้าง เช่น breakout trader เทรดยังไง และเทรดตามเทรนเทรดยังไงใช่ปะ แล้วคนที่เทรดอย่างเงี้ยคนที่เทรดตอนที่ราคาลงมาอย่างเงี้ย เขากำหนด stop loss order TP อยู่ตรงไหน แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย มันทำให้เราเห็น position ใช่ไหมว่าคนอะเทรดมากอยู่ตรงไหนใช่ไหม พอคนเทรดมากอยู่ตรงไหนเราอ่านไงคือตัวเนี้ยเราเห็นว่า คนเยอะอยู่ตรงไหนใช่ปะเราก็อ่าน price action price action ประกอบ price action ประกอบเนี่ยมันจะมีผลต่อคนที่อยู่ในตลาดใช่ปะ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่เดือดร้อนมากกว่ารอเทรดนะ เพราะว่าตอนนี้คนอยู่ในตลาดสมมุติว่าอย่างนี้ buy ใช่ป่ะอย่างเงี้ย buy สมมติว่าถ้าราคาอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าท่าน buy อยู่ตรงนี้ท่าน buy อยู่ตรงนี้ท่าน buy อยู่ตรงนี้ราคาขึ้นไปเนี่ยท่านก็ได้กำไรใช่ป่ะสมมติว่า ถ้า buy เยอะถ้า buy เยอะอย่างเงี้ยท่านก็เฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วท่าน อยากจะปิดแต่พอท่านอยากจะปิด ท่านอยากจะปิดพอปิดปั๊บมันก็จะทำให้ออเดอร์ลงมาไงนั่นคือหลักการทำงานออเดอร์ใช่ป่ะดังนั้นเราดูอย่างเงี้ยป่ะอย่างเช่นเราเห็นว่าอย่างเงี้ย อย่างเช่นตอนนี้มันมีคน sell อยู่เยอะใช่ป่ะอย่างเงี้ยถ้าจากข้อมูลตัวนี้คน sell เยอะก็ติดลบเยอะดังนั้นคุณเห็นว่าคน sell ตรงนี้โอกาสที่จะทำให้ราคาขึ้นต่อมีสูง เพราะว่าstructure มาก็ว่าไง structure มันยังไม่ มันยังดันต่อมาคุณดู structure ตัวนี้ป่ะ คุณดูที่ว่า มัน structure ตอนนี้ไม่มี structure ที่ทำให้คนนี้ใจชื้นขึ้นเลย ถ้าคนนี้ใจชื้นขึ้นถ้าราคาเบรกตัวนี้ลงมาเอออย่างนี้ใช่ป่ะอย่างนั้น ความกดดันพวกนี้ยังเบรกอยู่ใช่ป่ะดังนั้น ยังแบกอยู่ดังนั้น คือถ้าราคาดันขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งถ้าราคาดันขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเบรกขึ้นมาคุณอาจจะเห็น การโต้ตอบพวกนี้ เช่นเบื้องต้นคุณอาจจะเห็น stop order ขึ้นมาตรงนี้วิธีการที่ผมดูใช่ป่ะ แล้วก็ ผมก็ดูเป้าต่อไป เป้าต่อไปหมายความว่าเราก็เปิด time frame ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเปิด time frame ใหญ่ขึ้น เราก็ดูว่าพอเปิด time frame ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าอยู่ตรงไหนป่ะเป้าต่อไปเราจะเห็นว่ามันน่าจะมาถึงแถวนี้ป่ะ แถวนี้แถวนี้อยู่ตรงไหน2667 2667ได้ป่ะเนี่ย2680ได้ป่ะเนี่ย80ก็แถวนี้ป่ะแถวนี้ เห็นป่ะนี่คือวิธีการดังนั้นผมก็จะเทรดด้วย order book เข้าใจออเดอร์เข้าใจ liquidity แล้วหา POI ตามหลักของ ไม่ว่า demand supply หรือ smart money concept ใช่ปะอย่างหา PD array หา premium discount และวิเคราะห์แบบเชิง multi time frame ใช่ปะเพื่อหา bias เราหา setup เราหาจุดเข้าเทรดใช่ปะแล้วก็ เรา risk and reward ยังไงนี่คือ concept ที่ผมใช้เทรดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อรอติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ